สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope แล้วก็เพจทำกินกัน by Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำไก่ผัดตะไคร้กันค่ะ ตะไคร้หอมๆนะคะ แล้วก็หอมเครื่องสมุนไพร ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือว่าข้าวสวยเนี่ยเข้ากันมากๆ ทำง่ายสุดๆไปเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากตะไคร้นะคะ วันนี้เราจะใช้ตะไคร้สามต้นใหญ่ๆนำมาซอยแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราซอยตะไคร้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะพักตัวตะไคร้ของเราไว้ก่อนนะคะสำหรับตัวตะไคร้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ จะใส่มากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เอาไว้ตำแล้วก็เอาไว้โรยหน้าเวลาเราผัดเสร็จแล้วด้วยนะคะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ วันนี้เราใช้หอมแดงทั้งหมดสองหัวใหญ่นะคะ หั่นเป็นสี่แบบนี้จะได้ตำง่ายๆค่ะ จากนั้นก็พักไว้ก่อน ต่อไปก็จะเป็นใบมะกรูดค่ะ นำใบมะกรูดนะคะ มาฉีกตรงกลางออกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะฉีกเขาเป็นใบเล็กๆแบบนี้ค่ะสำหรับตัวใบมะกรูดก็ตามชอบเลยนะคะ ต่อไปจะมาตำเครื่องกันค่ะ เริ่มจากพริกไทยดำนะคะ ทั้งหมดเราใช้ สี่ กรัมค่ะ บดให้หยาบๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไป สิบเจ็ด กรัม หอมแดงนะคะ แล้วก็ตัวพริก ตัวพริกที่ก็ตามชอบเลยนะคะ วันนี้เราใช้พริกจินดาแดงจำนวน สาม เม็ดนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวอย่างที่บอกนะ จากนั้นก็ตำหยาบๆไว้แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะตักออกก่อนเลยนะคะ แล้วก็นำน้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ล้างครกไว้แบบนี้สำหรับตัวน้ำ ถ้าใครไม่ชอบน้ำเยอะๆนะ ก็ลดตัวน้ำลงไปได้เลยนะคะ เหลือสัก ห้าสิบมิลลิลิตร ก็ได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันลงไป สาม ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็นำเครื่องค่ะ ที่เราตำเรียบร้อยแล้วเนี่ย มาผัดให้ส่งกลิ่นหอมให้แห้งแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นสะโพกไก่นะคะ แล้วก็เนื้อไก่รวมกันเนี่ยจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ผัดให้เข้ากันกับเครื่องดีเลยนะคะ หลังจากที่ผัดเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ สองช้อนโต๊ะเหมือนกัน น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสไก่นะคะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วดำตกแต่งนะคะ หนึ่งช้อนชา จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากที่ผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำนะคะ ที่เราล้างครกเนี่ยใส่ลงไปได้เลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำเยอะเนี่ยก็ลดจำนวนน้ำลงได้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเคี่ยวไก่ของเราให้สุกดีเลยนะคะ หลังจากที่ไก่ของเราสุกดีแล้วต่อไปนะคะ เราก็จะนำตะไคร้อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยใส่ลงไป ตามด้วยใบมะกรูดที่เราฉีกไว้ค่ะ ผัดให้ตัวใบมะกรูดกับตัวตะไคร้สลดลงเล็กน้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟยกลงจัดเสิร์ฟได้เลย แค่นี้เองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ผัดตะไคร้ของเราทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจิ้มข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope เพจทำกินกัน by Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องและทางเพจของเราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ